สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับเสาร์ที่หก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็วันนี้ มีโอกาสมาจับกุ้งที่ฟาร์มของคุณยายนงนะครับ ยายนงบ้านโพธิ์ศรี ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ อ่า นะครับ เช้านี้อากาศเย็นสบายดีมากนะครับแดดยังไม่ขึ้น ครับไม่มีแดด นะครับ เอา ของของเทือนเนาะขันเนาะ ของเข่งวะ
ว่านั่นแหละ
เที่ยวได้ป่ะผมว่าเที่ยวได้ขนาด มันอยู่ เลยเข่งเอาเสียผมหมดเลยเข่งเลยแต่สร้างมันเลยเกินหกสิบ
เคยหกสิบป่ะเนาะ อ๋อมาถึงดอกถึงหกสิบแล้วบ่ ฮะ
แดดยังไม่ขึ้นนะครับผมอากาศเย็นสบายดีมากวันนี้ นะครับ
ก็ถึงดอก ตักขึ้นมาเขาจ้างตักเอาดินตักขึ้นมาก่อน จังมาจมอีกครั้ง ไปมาจมดินเลยก่อน ตักดินก่อน
ดินขาดอ่ะ
ตักดินไปมันขยับ
เอาเอาอันนี้ใส่ก้อนเลยตัวของเจ้าใส่ก้อนใส่รถ อันนั้นเอาไว้ก้อนนั่นเพราะมันเกิน ฮะ บ่เกินเว้ยใส่บ่เลยขันพอดีคนละ
มันกระเทือน
ห้าสิบเจ็ด อ่าโอเคครับผม อืม
นับเลยนะ
เออ เอา อะไรมันก็ดีเลยอะไรมันเดือด ครับผมบรรยากาศที่ฟาร์มนะครับ นี่เป็นคนงานนะครับที่มาจับกุ้งกัน อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง Facebook Live นะครับ ช่อง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มของ คุณยายนงนะครับ คุณยายนงบ้านโพธิ์ศรี ตำบลบัวบาน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ เช้าวันเสาร์ที่หกนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายดีมากนะครับ ยังไม่มีแดดขึ้นมาเลย นะครับ อากาศดีเย็นๆกำลังพอดีนะครับ ขอบคุณออเดอร์จาก อำเภอเมืองร้อยเอ็ดด้วยนะครับ แล้วก็ที่อำเภอเมืองสวงที่ร้าน ตือทะเลตาดนะครับ ก็มีสองจุดด้วยกันวันนี้ที่เราจะไปบริการนะครับ ก็สถานการณ์กุ้งก้ามกรามตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับสำหรับผู้ประกอบการในการ ทำธุรกิจกุ้งก้ามกราม เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามในจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากที่ สถานการณ์คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับ แต่ว่าราคากุ้งเนี่ยก็ก็ยังไม่ปรับขึ้นนะครับ ผมก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยสามสิบนะครับผม จากปกติราคาที่สองห้านะครับ ตอนนี้ก็ราคาปรับลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ก็ยังยังไม่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ได้ ได้รับข่าวดีนิดนึงนะครับ ผมในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับหนึ่งกันยาเนี่ยก็จะมีโครงการคนละครึ่งนะครับ จากทางรัฐบาลที่จะมาช่วยกระตุ้นเม็ดเงินนะครับ เข้ามาในระบบฐานรากนะครับคือระบบเศรษฐกิจก็ หนึ่งกันยายนนี้นะครับคนละครึ่งก็จะโอนเข้าอีกนะครับคนละแปดร้อยบาทสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนอยู่แล้วก็สามารถคลิกดำเนินการต่อได้เลยนะครับ ส่วนสัปดาห์หน้านะครับผมสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของวันแม่นะครับวันแม่ก็คือวันที่สิบสองสิงหาแล้วก็หยุดยาวสามวันก็เป็นช่วงที่น่าจะทำให้ยอดกระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ว่าถือว่าก็ไม่มากนะครับผมก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็คาดว่าปลายปีนี้นะครับ หวังว่ากุ้งก้ามกรามกาฬสินธุ์ของเราจะกลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็ประคองนะครับผมประคองกันไปก่อนครับประคองช่วยกันไปก่อนสถานการณ์ก็ ก็หนักเอาเบาสู้นะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะผู้ประกอบการที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับผู้ประกอบการที่ทำร้านอาหารแล้วก็เกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามกันด้วยนะครับ ลูกสมาชิกที่อยู่ที่อำเภอห้วยเม็กนะครับผมใจเย็นนะครับขออนุญาตอยู่ที่ตำบลบัวบานอีกสักบินนะครับบินสองบินแล้วประมาณช่วงวันแม่นะครับก็จะเข้าไปจับให้ที่อำเภอห้วยเม็กต่อไปขอบคุณนะครับออเดอร์จากตือทะเลตาดขอบคุณออเดอร์จากอำเภอเมืองร้อยเอ็ดอยู่ที่ฟาร์มแม่นงขออนุญาตไปส่งกุ้งก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าตลอดนี้สวัสดีครับ